สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม ชาติล้านเหรียญ Laws coins garden นะครับ วันนี้นะครับมีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ หรือว่าพระพันปีหลวงนะครับผม เหรียญนี้ ได้แบบแกะถุงออกมานะครับ ซื้อยกถุงออกมาแล้วแกะออกมานะครับ แล้วเจอสภาพอย่างนี้นะครับ ลองมาดูกัน มาศึกษาร่วมกันนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับผม เป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับผม งานเก่าปีลึกนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเหรียญแกะจากถุงนะครับ ผมซื้อยกถุงมาแล้วผมแกะนะครับ ดูดีๆนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเห็นร่องรอยนะครับ นี่ครับ เหมือนคล้ายๆ ปั๊มไม่ติดนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนี่ครับ กับขอบด้านบนนี่ครับ ตรงที่เป็นดำๆเนี่ยครับ นี่ครับขอบปั๊มไม่ติดนะครับ ตรงคำว่าบาท20 บาทตรงใกล้ๆเนี่ยครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ปั๊มไม่ติดนะครับ เดี๋ยว เอียงตามภาพให้ดูนี่ครับ ปั๊มไม่ติดนี่ครับ ไม่ติด นี่ครับ ถ้าว่าโดนสารเคมีนะครับ ตัวหนังสือมันน่าจะ หายไปเยอะกว่านี้นะครับนี่ครับ เป็นทั้งแถบเลยครับ เนี่ย เป็นร่องรอยนะครับ เหมือนจะปั๊มไม่ติดนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับด้านบน ด้านบนของเหรียญนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ เป็นเฉพาะด้านนี้นะครับ นี่ครับ ท่านใดเจอไหมครับ มีนะครับแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้นะครับผม อันนี้เพื่อการศึกษานะครับ เพื่อการศึกษาครับ ผมเจอสองเหรียญนี่อีกเหรียญหนึ่งครับ นี่ผมใส่ตลับไว้เหมือนกันนะเราจะเห็นร่องรอยอยู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้ใส่ผ่านตลับเราก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆว่าถ้าโดนกัดกด นี่ก็น่าจะแปลกถ้าโดนสารเคมีนะครับ หรือว่าถุงตอนที่เขาไปวางไว้มันอาจจะโดนความร้อนที่ แรงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นะครับด้านหน้าไม่เป็นไรครับ ผมเจอสองเหรียญครับในหนึ่งถุงนะครับผม นี่ครับ ใครชอบสะสมแนวนี้ก็พิจารณาดูให้ดีนะครับผม ครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ